ขออนุโมทนา สาธุการพระคุณท่านทุกรูปนะครับญาติโยมด้วยที่มาร่วมกันประพฤติวัด ปฏิบัติธรรมในโอกาสครั้งนี้เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ให้ผลจริงรักษาพระศาสนาได้มากกว่าการ อามิสบูชา เพราะว่าการปฏิบัตินั้นให้ผลยั่งยืนให้ผลเที่ยงแท้ให้ผลแน่นอนไม่แปรผันไม่เปลี่ยนผัน ไปจากนี้ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสไว้แล้วว่าธัมโมกุโลกปัตนาทัตถาลิธาลี ธรรมะย่อมทรงไว้ซึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่วพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไว้ว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะสังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความสิ้นไปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมหรือว่าจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด เยเกจิกุศลธรรมาสิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง อัปปมาทมูลกามีความไม่ประมาทเป็นข้อมูลหรือว่าเกิดขึ้นจากความไม่ประมาท อัปปมาทสโมสรณาสรุปลงอยู่ในความไม่ประมาท รอยเท้าของสัตว์บรรดามีในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าหมูรอยเท้าแมวรอยเท้าไก่ใหญ่ที่สุดรวมลงที่สุดก็คือรอยเท้าช้าง พระไตรปิฎกมีตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์สรุปลงก็คืออยู่ในความไม่ประมาทนี้เองฉะนั้นแล้ว ท่านพระพุทธศาสนิกชนทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่มาในวันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเรียกว่า เป็นผู้มีสติตื่นตัว เป็นโยคาวจรก็คือเป็นผู้ตามประกอบซึ่งความเพียรอยู่เป็นนิจนะ รัตยรัตยานุภาเวนะสยสัมพุทธเตชะสาด้วยอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นอดิศัยปุณณเขต จงดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมสดับรับฟังธรรมะในโอกาสนี้ รัตนตยานุภาเวนะขออนุภาพคุณพระพุทธรัตน์ ขอสิ่งวิเศษสรรสารพันพิพัฒน์พรจงมาสโมสรอุปถัมภ์อำนวยชัย มวลหมู่อมิตรหมายจงละลันเลิกไปทุกโศกและโรคภัยและวิปัตจปีทา หวังใดมีในจิตจงสริประจักษ์ตาทวยเทพเทวาอภิบาลนิรันดร ประสิทธิ์พรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญลาภเจริญผลเจริญพันธ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สรรกุศลใดจงสมประสงค์จงทุกประการ ขอให้บุญกุศลสั่งผลทุกอย่างให้สมหวังเสียได้ขอเอวังจากญาติโยมไปแล้ว ใจจริงว่าอยากแข่วขาดห่างหนีไก่กระย่อมเอ้ยแต่จนใจนอศรัทธาย้อนวัดว่าอยู่ไก่เยิน ขอเชิญโยมไปเยี่ยมวัดโพชัยงามสง่าอยู่ในใต้ลุ่มฟ้าขอเชิญท่าไปเบิ่งดู ไปเบิ่งแล้วก็สิหูว่ายิ่งใหญ่พ่อปันใดหลวงพ่อพระไสยไปหูจักทั้งนั้น ซาหลายเด้อสิพ่อท่านเห็นจ่อยค่อยโดนไปสิเสียท่าชีวิตและเวลาบ่ได้ค่อยอยู่ท่ากะโยมเจ้าแต่อย่างใด โบราณเพิ่นบอกไว้เดินทางไกลยะอดอยากเข้าไทยถงมากดอนเสบียงพร้อมสุปการ คันสิเที่ยวทางกวงให้หาหมบังหัวไว้ในเด้อคันสิเที่ยวทางไกลไทยถงให้มีพร้อม คันสิเที่ยวทางเวิงให้หาทิ้งบังใหญ่ๆคันสิขึ้นต้นไม้ให้หาหม่องบงสิลง อย่าสิหลงไหลเล่นเพื่อนไหลบ่หูคำมั่วน้ำพัวปากว่ามันสิสาดอกคำทาง ขออนุภาพพุทธานุภาพนำผลสัพพมงคลสโมสรจงอยู่สุขเกษมสันนิรันดรความทุกข์ร้อนสิ่งใดอย่าได้มี ธรรมานุภาพนำผลสัพพมงคลเกษมศรีจงอยู่เย็นเป็นสุขทุกนาทีเจริญศรีสุขสวัสดิ์พิพัฒนา สังฆานุภาพนำผลสัพพมงคลทุกท่วนหน้าจงอยู่เย็นเป็นสุขทุกเวลา ได้หันหน้าบ่ายหน้าสู่พระนิพพานนะทุกท่านทุกคนเทิน พระประธานแสดงพระธรรมเทศนาอัปปมาทกถาบัดนี้ สมสมัยได้เวลาจึงขอสมุจิตลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ